เป็นเกียรติมากก่อนอื่นเลยต้องบอกเป็นเกียรติมากเป็นการร่วมงานกับทาง Netflix ครั้งแรกครับผมแล้วก็เขาได้เชิญมาในงานของ Joy Black Knight รู้สึกสนุกครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่คิดว่าเชื่อว่าทุกคนรอมานานเพราะว่าเป็นการกลับมาแบบเต็มรูปแบบของคุณอูบินครับผมและซึ่งนักแสดงเราก็รู้สึกประทับใจอยู่แล้วเพราะเขามีความเท่ความ cool เพราะเราติดตามเขาตั้งแต่สมัย The Air ใช่เป็น FC เลยครับผม
เห็น teaser แล้วพี่ซียังไงบ้างครับโห
อยากเล่น
อืม
เป็น teaser ที่รู้สึกว่าอยากเล่นมากแล้วก็เราตื่นเต้นเสมอกับภาพยนตร์ที่มีความแบบแฟนตาซีเอฟเฟกต์เยอะอะไรเงี้ยมันเรารู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่สูงมากแล้วก็มีความตื่นเต้นอะไรแบบหลายอย่างแล้วก็พล็อตเรื่องน่าสนใจมากในการที่พระเอกเป็นคนส่งของเนี่ยครับผมเป็นคนส่งของแล้วก็ได้ส่งแบบออกซิเจนแล้วมีการแบบ เป็นความเหลื่อมล้ำในยุคสมัยอนาคตด้วยและเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ
อืมอย่างตัวพี่ซีเองก็ชื่นชอบหนังหรืออะไรอย่างนี้แอคชั่นอยู่แล้วเออ
แอคชั่น ชอบยูนิฟอร์มชอบการยิงปืนแต่ยังไม่ได้มีโอกาสแบบได้เล่นขนาดนั้นเพราะว่าตอนแรกก็อาจจะใส่ชุดยูนิฟอร์มมาก็เลยเดี๋ยวใส่ชุดนี้มาแล้วกัน
อืม แต่ที่จริงคือแต่พี่ซีไม่ได้ใส่แฟนๆก็เรียกร้องอยากให้ใส่แบบ
เฮ้ยผมอยากใส่มากผมอยากใส่มากใช่
ในหนัง เออ ครับอืมอย่างกับ Netflix เองพี่ซีคือติดตามหนังโดยเฉพาะเรื่องนี้เออครับผม
โหเป็น FC เลยดีกว่าฮะ เป็น FC ของ Netflix เลยครับผมเพราะว่าเราก็ดูแบบว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมแต่เรื่องนี้ก็มีทั้งหมด6ตอน
มีทั้งหมด6ตอนแต่เมื่อกี้แอบถามทีมงานมาเขาบอกว่า6ตอนแน่บอกเลยว่าแน่นแน่นอน
ครับ อืม
แน่นเอียดแบบสนุกแน่นอน
คือห้ามพลาดสักแม้แต่หนึ่งตอนเดียว
ไม่ควรพลาดนะฮะถ้าพลาดตอนนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจ
เออ อืม ให้พี่ซีฝากเชิญชวนหน่อยครับพรุ่งนี้เราจะได้ชมกันทาง Netflix ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Black Knight นะครับผมก็จะได้ชมวันพรุ่งนี้วันที่ 12 พฤษภาคมเวลาบ่าย 2นะครับผมสตรีมมิ่งพร้อมกันก็สามารถดูรวดเดียวได้ 6 ตอนเลยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน
วันนี้ฉายเดี่ยวพี่ซียังไงครับหนูไม่มาด้วยเหงาไหม
ใช้เดียวเหงาเหงา เหงาไหมเมื่อกี้คุยกับ แปรข้างหลังว่าเหงา
ครับ
ใช่
เออ
แต่หนูถ่ายภาพยนตร์นะครับผมถ่ายดึกก็เลยแบบพักผ่อน
อ๋อ เออตอนนี้หนู คิดว่าทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้หนูคิดว่าน่าจะตอนนี้กี่โมงฮะ
ทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งน่าจะกิน
กินอยู่
เป็นมื้อเย็น
เออ เออที่จริงมันถ่ายหนักอะไรกันขนาดไหนแล้วครับตอนนี้สำหรับภาพยนตร์ของเรา
ตอนนี้ดับแสงระวีใช่ไหมครับดับแสงระวีก็เร่งถ่ายอยู่ครับผมก็ทุกคนอาจจะได้ชมแบบเร็วกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนครับผมแต่ก็
ครับ อืม
ส่วนใหญ่มันจะมีคิว night เยอะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นแบบมีผีด้วยเป็น horror ด้วยก็จะมีซีนอะไรที่แบบ หลายซีนที่มันใช้เวลาหรือว่ายิ่งใหญ่แน่นอนก็รอติดตามกันทุกคนแบบแอบเห็น location แล้วอะไรเงี้ยก็เห็นคนแชร์มาอยู่ก็ ทุกคนตั้งใจมาก
ครับไป เยอะนะครับ
ส่วนของซีถ่าย ได้เยอะยังไม่ถึงครึ่งทางครับผมยังไม่ถึงครึ่งทางแต่ได้ศาสตร์ใหม่มารู้สึกว่าภาพยนตร์ก็จะมีสิ่งที่ท้าทายเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่ายากอยู่แต่ก็รู้สึกพยายามทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดครับผม
อืม
แต่ก็รอดูกันเพราะว่าบอกเลยว่านักแสดงในเรื่องนี้มีแบบมากหน้าหลายตามากใช่รับรองว่าทุกคนต้องเซอร์ไพรส์บางคนแน่นอนแต่บางคนก็แบบแอบรู้มาแล้วอย่างเงี้ย รวดเร็วมาก
เออบรรยากาศเป็นไงเหมือนว่าเราต้องเจอนักแสดงโหมากฝีมือแล้วมันเป็นภาพยนตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ซี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกดดันเกรงเหมือนเดิมครับผมเวลาที่ได้เข้ากับนักแสดงที่
เออ
มากหน้าหลายตาแล้วก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมืออยู่แล้วแต่ก็ต้องแบบทำให้เต็มที่ครับผมอย่ากดดันตัวเองเวลาเรากดดันตัวเองมันจะทำให้เรารู้สึกแบบทำออกมาไม่เต็มที่ครับ
อืม อืม
มันยากหรือว่ามันต้องปรับตัวมากน้อยยังไงกับการถ่ายซีรีส์อะ
ซีรีส์
มากไหมส่วนตัวของซีมากพอสมควรครับผมเรารู้สึกว่า เวลาซีรีส์หรือละครมันอยู่ในจอที่มันมี silent ใช่ไหมฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษฮะ แต่ภาพยนตร์มันจะเป็นแบบว่าจอใหญ่อะไรเงี้ยอารมณ์ทุกอย่างมันจะชัดมาก
อืม
บางทีตอนที่เราแสดง แบบว่าเราต้องมองแบบตาเดียวบ้างเพราะว่าถ้าตาล็อกแรกในภาพยนตร์ในจอใหญ่มันจะดูแบบ หงุดหงิดอะไรเงี้ยครับผมก็ หลายอย่างอยู่ฮะก็ได้ศาสตร์ใหม่หลายอย่างอยู่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
จากที่ไป fitting แล้วเวิร์กช็อปแล้วจนมาถ่ายจริงที่จริงมันโอเคสำหรับเราอะไรอย่างนี้ไหมครับ มันแบบเออมัน
สามห้องฮะ
เออ
เมื่อวานก็สามห้องโอเคไหมก็รู้สึกสนุกครับผมได้แบบร่วมงานแบบหลายทีมเลยไม่ผู้กำกับเองหรือว่าทีมสไตลิสต์เองหรือว่าทีมอะไรทุกอย่างใหม่หมดเลยครับ
อืม อืม กับหนูก็คือได้ถ่ายแล้วได้
ถ่ายเรียบร้อยครับถ่ายเรียบร้อย
อ๋อเออเป็นยังไงบ้างครับมันโอเคไหมมันแบบอะไรอย่างนี้ไหม
โอเคไหม
ใช่
มันก็มีกลิ่นอาย เขาเรียกว่าอะไรกลิ่นอายตัวหนูกับตัวเฮียอยู่แล้วในตัวละครครับผมถามว่าสนุกไหมก็สนุกเหมือนเดิมแล้ว
อืม
แต่ยังไม่เคยเข้ากับหญิงตอนนั้นน่าจะรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็สนุกแน่นอน
เออคือมองตาก็คลิกรู้ใจกันเลยว่าต้องเล่นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้ไหม
สิ่งหนึ่งส่วนตัวที่รู้สึกว่ายากคือการใช้ถ้อยคำ
อืม
บางคำที่มันแบบว่ากำชับเพราะมันมีความพีเรียดอยู่ในตัวครับผมมองตารู้ใจไหม มันก็แล้วแต่ character ดีกว่า <laughs> ทำหน้า
อ๋อ <laughs> นึกว่าปกติก็รู้กันอยู่แล้วแต่เออไม่ต้องอะไรมาก
ทำหน้า มันต้องฝึกฝนทำการบ้านเยอะๆครับผม
เออหลายคนอาจ
เหมือนนับศูนย์ใหม่เหมือนกันภาพยนตร์
เออหลายคนอาจจะคาดหวังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยเรายังไง หลายคนจะบอกว่าเอออยากตั้งตารอ
คาดหวังไหมตัวเราก็คาดหวังครับผมก็ไม่กดดันตัวเองก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมใช่
อืม
ถ่ายทอดในตัวละครในฉบับแบบซีพฤกษ์ออกมาให้ทุกคนได้ดูแบบว่าสนุกและ enjoy มากที่สุด
เออ ล่าสุดเหมือนหนู IG 2.4 ล้านก็ขึ้นเทรนไปด้วยเฮียก็ให้กำลังใจ IG follower ของหนูเออ
อ๋ออุ้ยหนูติดเทรนตลอดจริงๆ
เออติดเทรนตลอดเลย
ใช่ติดเทรนตลอดวันนี้ก็ติดเทรนต้องขอบคุณแบบ
ติดเทรนด้วย
ซนๆชันชัยกันทุกคนครับผม
เออ
น่ารักมากซึ่ง ทุกคนเก่งจริงนะเอาจริงทุกคนแบบซนๆแบบเก่งมากจริงๆที่แบบว่าช่วยดันเทรนว่าตัวหนูตัวเฮียหรือว่าซีหนูนิวเองครับผม
อืม อืมเราพี่ซีก็ให้กำลังใจหนูในการที่อะไรต่างๆที่เราขึ้นเทรน
ให้กำลังถึงไม่มีอะไรสำคัญก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วครับผมแต่รู้สึกว่าในการที่ทุกคนเล่นเทรนมันก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้เรารู้สึกว่า มีคนแบบให้กำลังใจเราแล้วก็ happy เอง
อืม เออ balance แบบ
มีคนสนับสนุนเรามีคน support เรา
คือด้อมอะไรก็ support คู่ของพี่ซีนุนิวอยู่ตลอดไปอะไรอย่างนี้เนาะ
จริงน่ารักมากเอาจริงจริงแบบต้องขอบคุณกับชุมชนทุกคนที่แบบเล่นเทรนด์ทุกวันลูกค้าเห็นอะไรเงี้ยแบบ
อืมเนาะ
ถ้าพูดตามตรงแบบก็ทำให้ engagement ซีนุนิวแบบ up ขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกคนแบบเก่งมากครับผมละเอียดละอ่อนบางทีเรื่องราวที่เราไม่ได้รู้แต่แฟนคลับรู้แล้วช่วยกันมันเป็นอะไรที่
เออ อืม
ดีใจรู้สึกตื้นตันในความรู้สึกที่
เออ
เขายอมสละเวลาบางทีบางอย่างเขาไม่ได้อะไรเลยแต่แบบเขาแบบให้เรามาแล้วแบบให้เรามีความสุขมีงานทุกวันนี้แล้วเจอกันทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาทุกคน
เออ ตั้งแต่ ครับ
เชิญชวน
เชิญชวน
ชวนประชาชนมาเลือกตั้ง
ไปเลือกตั้ง
เชิญชวนเลือกตั้ง
เลือกตั้งวันที่
ครับผม
14
ใช่ครับผมก็เดี๋ยววันที่ 14 ก็จะกลับเชียงรายครับผมไปเลือกตั้งนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไม่นอนหลับทับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็เลือกในสิ่งที่คุณชอบแล้วก็อัพประเทศชาติให้ดีขึ้นครับผมสามารถเลือกได้ครับ อย่าลืมไปเลือกตั้งกันเยอะนะ
โอเคเนาะทุกคนโอเคขอบคุณพี่ซีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอก
ว่า
มีอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกครับผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทุกคน
อ่า
รู้สึกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเราจะบอกทุกคนว่าในปลาย ปีนี้ครับผมก็จะได้มีโอกาสเดินพรมแดงของซีนุนิวครับผม
อ๋อ
ใช่
คือที่ไหนอะไรยังไงครับพี่ซี
ณที่ต่างประเทศครับผมที่ต่างประเทศเป็นงานที่เรารู้สึกรอคอยมานานรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวก็ดูกันว่าเป็นงานอะไรก็อยากฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วย
ต่างประเทศ
เป็นโซนทุกคนเป็นกำลังใจด้วย
อันนี้คือ คือเตรียมพร้อมเพื่อที่จะแบบไปงานนี้มันแสดงว่ายิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ
มีคุยแล้วครับผมใช่
เออ
ประมาณปลายปี
confirm แล้วปลายปีเออ
ใช่ก็ฝากด้วยฮะก็จะเป็นครั้งแรกของซีนุนิวที่ go inter แบบ พรมแดง
อืม
ใช่
โอเคขอบคุณพี่ซีครับขอบคุณครับมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ย้อนเลย
โอ้โห
สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับผมครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง Netflix ด้วยครับผมที่เชิญซีพฤกษ์มาในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการร่วมงานกับทาง Netflix แล้วก็ Joy Black Knight ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมก็ขอบคุณทาง Netflix ด้วยครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์ Black Knight นะครับผมจาก Netflix นะครับผมวันที่ 12 พฤษภาคมเวลาบ่าย 2 ตรงนะครับผมมีทั้งหมด
ครับ
6 ตอนด้วยกันแต่ 6 ตอนนี้บอกเลยว่าแน่นเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
วันนี้น้องนุ่นนิวไปไหนฮะ ขอถามนิดนึงครับวันนี้ทำไมคุณมาคนเดียวครับวันนี้
หนูถ่ายซีรีส์ตอนถ่ายหนังเมื่อคืนดึกแล้วก็นอนพักผ่อนครับผม
เออ อ๋อ วันนี้ก็เลย